ใครอ่ะ
เหมือนผมมียังไม่ได้ออฟอันหนึ่ง
นี่เหรอ
นี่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 คุยนี่หัวขาวนี่
Another Another
เออใช่
มันคุยเป็นชายคนหนึ่งดูเหมือนฮูกินแต่เขาไม่สนใจท่านเลยคืออะไรอ่ะ
โอ้ย
ครั้งครั้งแรกคุยไปเรื่อย
กดกดไปดิ
ครั้งแรกคุยไปเรื่อยๆอ่าถนัดไปคุยเรื่อยๆเนี่ย
เฮ้ย ก็เข้าได้เลยนะขุมทำไมต้องคุยเรื่อยๆวะ
อ้าวจริงเหรอ
เออ
ทำทำอะไรผิดเปล่าวะพี่
เอา
ไม่ลงเมื่อกี้ลง
จบแอมดาเลียสมั้ยนี่
ลง
ลืมกดคุยหรือเปล่า
คุยกับใครอะ
ๆรับ
เออ
ต้องคุยกับใคร
รับรับหินมา รับหิน
ไอ้บอสตัวแรกอ่ะ
อ๋อ บอสไม่ได้คุยครับลืม
เออโอเค
<laughs> โอเค
โอเค
รู้เรื่อง
รอ
ได้
รู้เรื่อง รู้เรื่อง
เฮ้ย
เกม
นี่มัน เอ โอ damage ล้วนเนี่ย
อืม
คุยเลยคุยเลย สอยมาดำเล่นไง เลยอ่ะ
ไม่เนี่ยผมผิด
แอบดูไกลๆ ฉัน หึ
เฮ้ยลืมเอากีจานจาน่ามีกรีนไหมยาเขียวอะ
ครับ มีครับ
ขอสัก
อาจารย์
ใช้สัก สิบห้าขวดอะเอ้ยหกโอเค
เออ สิบห้าเลยเหรอ <laughs>
อีกสักอีกสักอีกสักสี่ได้ไหม
เอา เอา
โอเค
อาจารย์จะโดนใบ้บ่อยขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เดี๋ยวผมยืนชนนะดิ
อ๋อ
ยืนดูผมยืนดู
นี่ให้สต็อกไปลากมาดิ
นี่แล้วโชว์เนี่ย
แล้ว
เอายาเขียว
ลากทำไมลาก
อยากเห็น
ป่ะเนี่ย
เลดเลดได้เลย
เดี๋ยวผมจะผมเปิดคลังอยู่เอาป่ะ
ไม่อาจารย์จะเลดบอสเลยเหรอหมายถึงไอ้เขียวอะนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่โอ้โห
<laughs> เอาไว้ถึงไอ้เขียวดิโอ้โห
เออให้จานน้องลากมาดีกว่า
ล็อกยิงแบ็กสไลด์ได้ก็ยิงแบ็ก
ได้ได้
แอบ
ยิงแบ็กก็ได้
อาชี
ผมผมจะแบ็คสไลด์ทำไมผมมีหมวก
เอ้าแม็กซิไมผมหายไปไหนวะเนี่ย
หนึ่งอีกแล้ว หายแล้วไง
หาอะไรจัด
สงสัยอยู่กับอีกตัวแน่เลยแบ็คแม็กซิไม ลืม
อาจารย์มาแล้ว โอ้โหโคตรแรงอ่ะดูดิ
ยัง
นู่นนู่นนู่นของแรงอยู่นู่นนี่
เนี่ยรอดูอยู่เนี่ย
อันนี้แรงของ
อะไรอ่ะโอ้ เวอร์ไปว่ะวันนี้
จริง
เวอร์เกิน
จริงแม่งข้ามเกิน ปืนมันยังต้องทำอะไรเยอะกว่านั้นเยอะอะ
ปืนปั่นยังไม่ได้ขนาดนี้เลย
จานเปิดของสวมใส่หน่อยดูหน่อย
อืม โชว์หน่อยเขาออก stream อะ
แล้วใส่เสื้อกากด้วยดิประเด็น
อืม
โอ้โห
นี่ฮะอีวิวโคตรเทพอ่ะ
โอ้โห
ที่มันใส่เสื้อกล้ามอ่ะ
ใช้คำว่ากาก
ขอขอแค่อะไรมีการไม่มดนะนะ อันนี้
อืม สมไปนี่เลยนะผลผลิตมาจากสไนนกเลยนั่นน่ะ บัตรเดิมอ่ะ
ไอ ออฟ อี เอ นี่เน้นถูกนี่หว่า ไม่ใช่อะไรเหมือนกัน ไอหัวหัว
ผมมันเลือกผิด
อ้าวเฮ้ยลืมลืมบัฟตัวเองว่ะ
หัวกับปากเหมือนกัน
เออไอส่วนหมวกอะผมเลือกผิดผมจริงๆผมน่าเอาเล้งอ่ะไม่น่าเอาเอสพีเลย
เอ้าเหรอผมทำไว้ทั้งแรงทั้งเอสพีเลย
เออ ไม่คอมโบ
เอ้า
อืม
มันเลยไม่คอมโบเลย
อืมผมไม่คิดว่ามันจะ
นะโหด
อย่างนี้ไง
จริงๆคนอัดคลิปน่าจะต้องเป็น นินจานะ
ไม่เป็นไร
ตอนนี้ให้จัดก้อนเดินลุยเลยใช่ปะ
ไม่หรอกก็เล่นเล่นเนอะ
ไม่ตอนเนี้ย
ไม่ ไม่มีเสื้อกันดิน
เนี่ยจะกิน
เออผมก็ไม่ได้เฮ้ยผมไม่ต้องใช้
มาผมเปิดให้
ใช่ใช่เออต๊อกก็ได้มีเนี่ย
เจ็ดร้อยอยู่แล้ว
เลดลมอ่ะจัดไป อย่าให้อาจารย์จัดไป
ข้างล่างเคลียร์เองครับ
เราแค่
แรงสุดผมก็แค่ห้าหมื่น
เราแค่สี่ห้าหมื่นเองเบาเบา
หมื่นแล้วถ้ามีปีกดำเป็นแบตก็จะ แสนน่ะไอ้ยคุณเล่นเนี่ย
ถึงเหรอ
อืม
ไม่ถึงหรอก
ถึงหรอก
เต็มที่ก็บวกมาอีกสี่สามสี่พันแล้วแค่นั้นแหละ ไม่น่าข้ามหกหมื่นหรอก อยาก
หึ หึ
จานไปเปิดคุย
ไปกันไวไว
ไม่ใช่เลยเดินมารอแล้วไง โอ้ เจ็ดร้อยโคตรโหดอ่ะ
มันไม่ได้หลบ skill หมด
มันยังโดนอยู่
มันยังมี skill ที่มันโดน
จะเอาแม็กซิไมให้จานก้อนกดซะหน่อย อืม
เฮ้ยโหแย่งผมเลย
ต้องหรอกเสียใจน้องขายประดับ
เฮ้ย
เฮ้ย ใจเย็นจ้า
ตอนนี้คือ หาร้านขายไปแล้วตอนนี้รอนี่อย่างเดียวละรอรอปล่อยอย่างเดียว
อืม
แต่เวลาจะพิมพ์ไปแล้วรอกด enter อย่างเดียวเงี้ย
อืม ไหวดิไหวดิโอ้
คนเอา
<laughs> รอแล้วเนี่ย
เกินไป
นี่ผมรอกดบวกอย่างเดียวเลยแล้วเนี่ยรอกดบวกอย่างเดียว
เดี๋ยวมาอีกทีของเต็มกว่าจานรถเต็มกว่าผมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบวก
บวกเจ็ดเจ็ดสองเก้า
เดี๋ยวบวก ไปแอบเพาะเนี่ย
เออไปแอบเคาะแบกผม
แอบพอเลย
เคาะแล้วร้องอ่ะ
พอแล้วก็มาบอกอุ้ยยากจับไม่เอาละอย่างเงี้ย
เออ
ยากจริงยากจริงสามสิบเปอร์เซ็นต์
เอ้าอยู่เหรอ
โอ้ขยะเพียบเลยโอ้โห แบบ การยืนตรงไหนอ่ะหรือจะแบ็คสไลด์ยิงวะเนี่ย
นี่เดี๋ยวผมแทง
ก็อะไรอยู่แล้ว
แทงเลยครับผมแบ็คอะไรครับ
สเต็ป
เฮ้ยแล้วมันจะได้ไหมล่ะอาจารย์
มายืนมายืนตรงพวกผมเด็ก เออ ออกซ้ายหน่อยให้เห็นจานก้อนด้วย
เห็นอยู่ เห็นเห็นอยู่ในจอย
เพื่อ เออให้เห็นจานก้อนก็พอ
นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโดนอะไรวะ
หาย
โดนแข็งจาน
เฮ้ยมันจะเฮลจัดเมนต์เลยนะเนี่ย
โอ้ย
นั่นไง
โอ้ย
เฮ้ยชุบหน่อยเดี๋ยวผมตายไอ้นั่น
ต้องชุบก่อนไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหินไม่ได้
เออแป๊บนึงชุบให้
เฮ้ยฟื้นละเดี๋ยวกันเหนียว
อ๋อเฮ้ยอะไรวะ
มามามา
ชุบให้
ดูหินไม่ได้
เดี๋ยวเห็นไม่ได้
หยุดก่อนเลย
เดี๋ยวแกชุบเลยเด้งไปแล้วเมื่อกี้
เออผมลืมปิดมาโค แม่งแบ็กสไลด์นะมันกระตุกเลย
อ่ะ
โทษโทษโทษผลจากไอ้บัฟนี่บัฟจักรจันทร์อ่ะแม่งตีโดนเมื่อกี้โทษทีโทษที
ไม่แต่ว่าอืม
หลบไว้นะ
จุดจุด จุด backslide มันเท่ากับไอ้นี้ผมไม่ใช่ ของ ทางการอ่ะ
อ่า
นินจากระโดดเลยเหรออ๋อไม่รู้แล้ว
ไม่ใช่แบ็ค backslide คือ
เฮ้ยทำไมมีแต่คนขายไว้ไหนว่ามึงถอดมาจากอาวุธกันใช่ไหมเนี่ย เยอะมากเลยเนี่ยวันนี้เป็นสิบนี่นั่นแหละ สิบโพสต์อ่ะ
ผมว่ามันเอามาจากไอ้ ไอตระกูลเปลี่ยนสายทั้งหลาย
เฮ้ยเฮียห้าห้าพันสี่เองว่ะจาน
อืม อะไรอ่ะ
รอยัลโบ บวกเก้า
อย่าพูดงั้นนี่ <coughs> ช้ำนะนั่นน่ะ
อื้อหือ
เอ้ย เข้าเลยดีป่าวะยังไม่เอาดีกว่า
ได้หมุนไม่ ไม่ซีไม่ซี
ไม่สีนะครับ
ซื้อตอนนี้ก็ก็ได้เบิ้ลแรงแค่สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ใช่ปะก็ซื้อมาแล้วเนี่ย
อืม
ไอ เอ ที เค ด้วย
ได้ เอ ที เค ด้วย
อย่าอย่าอ้ำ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 อย่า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  เฮ้ย ยิงไว้ยิงไว้
อ่าการดูไปก่อนนะ
ดูแล้ววะอาจารย์ไหนเบิ้ลนี้ไปไหนแล้ว
เดี๋ยวโอ้ สลับของเป็นเลทไปแล้ว
ผมจะได้ตัดสินใจถูก
ไม่มันยังไม่ได้ใส่การ์ดไว้ไนท์ด้วยมัน
ก็ไม่เป็นไรก็ก็ดูแบบไม่ใส่การ์ดนี่แหละ
ถ้าใส่การ์ดไว้ไนท์ ใส่ ถ้าใส่การ์ดไว้ไนท์ก็น่าจะได้แสนอยู่ครับ
ไม่เอาดาบหนัก
ยึกยักยึกยักอ่ะ ออกมาดำก่อน ต่อสักห้าพันมันจะขายป่าวะ ขอดูเครดิตก่อนนี้เฮียโอ้โหหมื่นเก้าว่ะเยอะเยอะ
อุ้ยมอนเกิดไม่ทันเหรอวะ
อ่ะหมดแมปแล้ว
เกิดเกิด
โอ้
โอ้โหนินจาจะโหดไปไหนวะ
แล้วแล้วเมื่อวานแม่งไม่มีคนขายเลย
เฮ้ยทำไมอยู่ๆมันออกมามันมีอะไรแปลกๆแน่เลยวะอาจารย์ ข่าววงในวะเนี่ย
ไม่มัน คนเปิดไอ้นี่ป่ะ
ไม่รู้แต่อันนี้มันดีบวกเก้ามาแล้วไงขายพร้อมบวกเก้าด้วยนะห้าพันสี่
ขายอะไรอ่ะ
รอยัลบู
ไม่มันออฟยัง
ยังยังยัง
โอ้แต่ว่า
ยังไม่ออฟไงแต่
ต่อให้ออฟ ต่อให้ออฟแล้วถ้าเอาไปถอดการ์ดก็ไอ้นี่ก็หายเหมือนกัน
ก็วันนี้ แถว
ออฟแถวอืม
มันไม่ออฟการ์ดเกินยังไม่ใส่เลยมันขายรู้ว่าง
เอ๊ะบอสเกิดยังนะ
ยัง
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 เอาเยี่ยมอนหายหมด
บอลเกิดแล้วแต่บอลยังไม่เกิด
ใช่ มอนมันหมดแมปอ่ะ
บอลแถวแรกเกิดแล้วถอยแล้ว
จากการล็อกตัวเข้าใหม่อีกทีดิ
หึ
เอ้ยซักกับวันเนี่ย
อืม
อืมมันตายไวเกินไปอ่ะ
ว่าเนี่ยเอ้ยอะไรหัวควยจัดห้องอะไรวะมันพิมพ์อะไรวะนั่นเมื่อกี้ หัวควยจัดห้องเปลี่ยนปืน สุดจริงๆแต่ละคน
อ๋อมัน
อ๋อไอ้ที่เก็บเศษอะนะ
เออมันแย่งกันนะดิ
ไปอยู่ไหนมามึงยังมาแย่งกันเก็บอีกวะเนี่ยไอ้เหี้ยมันก็มันเลยช่วงนั้นไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังจะแย่งเก็บปืนอีกแม่งมึงต้องมาเต้นนินจากันแล้ว
เออ
อืมมานั่งมานั่งเดินบันไดงูกับพวกกูมา
เออ
แล้วคลิปคลิปคลิปนี้ก็มีเสียงแล้วก็เสียงเมื่อกี้ก็ออกไป
เดี๋ยวดิ
เรียบร้อยอ่ะคลิปนี้มีเสียงอ่ะ
จะได้รู้ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะออฟมั่งนี้
ไม่เห็นเกิดเลยมอน
อืม
เนี่ยเกิดปกติเออฆ่ากันเร็วเกิน
ไม่ไม่ใช่บอสบอสบอส
อ๋อ เฮ้ยเราดวงไม่ดีถ้างั้นอ่ะ
ฆ่ากันเร็วเกิน
เออ
เฮ้ยมันหมด
อี
มอนก็ไม่เกิดนะเนี่ย
ไม่ แป๊บนึงนะ เอ โอ เอ โอ นะเฮ้ย
น่าจะมีคน
เล่นเป็น เอ็น โอ จี เอช เลย
เตรียมของ
ผมผมเข้าใจแล้วว่าทำไมไม่เอาไอ้นี่มา ไอ้แอมดำมา
เขียนเดียว
เออ
แล้วมอนมันไปไหนหมดเนี่ย
อูสี่คนหนึ่งนะ
เออ
เนี่ยเฝ้าจุดเกิดแม่งเลย
เอ้า
แต่ผมยืนอยู่จุดแรกแล้วเนี่ย
ไม่มัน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 เกิดนะมอนมันเกิดนะ
เออ
บอสนะ
ได้จบไวๆไง
แต่บอสมันไม่เกิด
ไม่นี่มอนก็หมดนะเนี่ยผม
หมดหมดดิก็คนละหน่อยเนี่ย
เดินรอบแล้วนะ
<laughs> คนละนิดคนละหน่อยก็ไป
ยืนจุดเกิดกันแล้วอะเฝ้าจุดเกิดอะ
เหี้ยตึงไป
มันมีจุดเกิดตรงกลางด้วยนะ
ใครยังไม่ออฟออฟเลยครับเมื่อกี้ผมออฟไปแล้ว
เออเนี่ยเนี่ยอ่าผมรอออฟแล้ว อะไรวะ
ออฟใหญ่นี้ เกิดแล้วเกิดแล้ว
ว้าวตรงผมเลย
อ่า
โอ้โหโอ้
เห็นไหม ใครออฟคนสุดท้ายเมื่อกี้นั่นน่ะบั๊ก
อ้าวผมเหรอ
เออจานนั่นแหละ
<laughs> ไม่รู้โทษไว้ก่อนอ้าวตายทิพหาย
ตายบอสตายหรือใครตาย
ผมตาย <laughs> เดินมาชุบหน่อยขวาล่าง
อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยเหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว
แล้วบอสมันเกิดรอบสองแล้วเนี่ย
ไม่แต่บอกบอสบอสมันเกิดรอบสอง
เฮ้ย เอาใจก้อน
มันมันเปลี่ยนที่เกิดดิ
อยู่ที่เดิมนี่แหละ
ขวาล่างอยู่ดี ไอตัวสองเอามาทุบผม
ที่เดิมที่เดิม สวยจัดอะ
เออ
จบแล้วจบแล้ว
สุดยอด
เฮ้ยเดี๋ยว
ไปเอาไปเอาเลยวะ
ตายทันตายเขาไปไปไปทางนู้น แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์น้ำหนักอะเนี่ย มาถึงได้แค่สอง
มียาวอ่ะไม่มีนี่ว่ะ บัฟตัวเองก่อน
เฮ้ยโอ้โหตกใจหมดเหี้ย เฮ้ย เอามาตอนนี้ก็ต้องไปหาการ์ดไว้ไอ้สองใบ
ไม่อาจารย์ ทีละใบก็ได้
ไปไป
เดือน
คิดคิดไว้
เดือนละใบ เพราะผมอะ เอามา ผมผมต้องหาการ์ดใบไหน อย่างอย่างน้อย สามใบเออ
สามใบ
เพราะว่าเอาใส่ธนูสองใบแล้วก็ใส่มีด
เฮ้ย
เบโลกรรมอีกใบหนึ่ง
เอาอีกแล้วมนหมดอีกแล้ว
อืมเฮ้ยเหลือนี่ไงบัตรดี้ไนท์ไม่ตีกันเลย
ยังยังนี่
เออตีตี เก็บขยะอยู่
คุณพระคุณเจ้า มอนหมดแมป
มีมอนให้ตีวิ่งเก็บขยะอย่างเดียวอะผมว่า
ห่างมันไปเฝ้าจุดเกิดเหมือนเดิม เฝ้าจุดเกิดมอนพอละ
ออกตัวอย่างนี้เนี่ย
มาแล้ว
เหลือเกิน อยู่ตรงดราก้อนปะโอ้โห
ไปจบแล้ว จบแล้วจบแล้ว
โอ้โหไอ้จัด
เดินไปรอเลยใช่ไหมเนี่ย
ให้ให้ผมลากหรือไง
จะลากที่เกียจลาก
อืม
เรารอบันไดนี้ใช่ไหม หรือว่ายิงบนบันไดหรือยิงล่างบันได
ล่างล่างล่าง
ล่างบันไดใช่ไหม
เนี่ยลองเนี่ย
มา
กลางกลางกูอยู่ไหนเนี่ย
ได้สี่สิบ เอ ที เค สามสิบหก
โอ้โห
เปอร์เซ็นต์ double เอ ส พี ดี บวกสิบเปอร์เซ็นต์ โรยโบ ราคามันมาแล้วนะเว้ย
ถ้าจานจะซื้อเราโยโบสองไว้ไหนอ่ะนี่จานได้ ชุด นินตามมาชุดหนึ่งนะนะ
ได้
อืม
ได้นินจาครึ่งตัวนะ
ชื่ออะไรนะ เฮ้ยไม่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 
อืมอืม
ไม่ไม่
เอ้าจริงถ้าถ้า
ไม่
อันนี้คือนี่
ถ้าไป ถ้าไปผมแนะนำให้ฉีกไป
พูดพูดลอยๆนะ
ให้ให้ฉีกไปทางนู้นดีกว่า
อืม
โอเค
อันนี้คือพูดลอยๆไม่ได้หวังผลทางการเมืองอะไร
ผมไม่ไปครับ
อ่าดี
<laughs> ผมอยู่มานานเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่
ราคาของเต็ม
แต่ว่ามัน มันจะบัฟอะไรแค่นั้นเองตอน ตอนอเวกอะ
เนี่ยเดี๋ยวเขาบัฟ
เดี๋ยวก็รู้จ้า
เรื่อง
สไนท์ให้เออ นกไม่หารเออนกยิงนกตีกันท่าแต่
เรื่องเอาไว้ผมไม่
damage เท่าเดิม
ปล่อยปล่อยมันเข้าป่าไปเถอะ อันนั้นน่ะนกอะ
นกไม่หารผมก็ไม่กลับไปเล่น แพ้ไปป่ะบอสอ่ะ
แพ้ไฟ
แพ้แพ้ศักดิ์สิทธิ์
เอาเหรอ นูเงินเหรอ
นูเงินนูเงิน โอ้ย
ช่องแคบ
อ้าวไม่มาวะ
บอดดื้อ
บอสดื้ออะ
ไม่มาจนเลือดเจ็ดหกเปอร์แล้วนะ
การแบกสไลด์เร็วเกินไป
โอ้ บอสติดบอสติดไอ้นี่
ยิงมันออกมาได้ปะ
บอส บอสติดเก้าอี้
หายแล้วยิงแม่งตรงเก้าอี้ได้ปะ
ออกมาก่อน
เดินชนเก้าอี้บอส
โอ้ย อ่ะแม่งไอ้เหี้ยแม่งติดใบตอนมุด
ติดใบอีก
ไอ้เหี้ยตัวเล็กที่ไป
โอ้
อาจารย์เอาไปต่อก่อนเลย
โอ้ยติดตัน
โอ้สามแสนแปดนี่อะไรที่หาย
เอาอาจารย์เอา
มาแล้วอ่ะเข้าทางนั้นเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เออหญิงเรียก เอาไม่ทันนะไม่ทันนะไม่ทันนะ
เฮ้ย ไม่ผมมาดู damage อย่างเดียว
อืมมาดู damage
โหดนะ ไอ้มิดมิดนี่คืออะไร
อืมจบ
skill ไม่โดนเหรอ
skill ไม่โดน
สามแสนสี่แสน
แสนหนึ่ง
อื้อหือ
โอ้โห
เกินไปเปล่า
เป็นไง
จบคนเดียวได้หิวเกิน
เกินเปล่า
อ่าเป็นไง
จบคนเดียวก็ได้แล้วแหละ
เราโยโบสองไว้ไหนอ่ะเราโยโบสองไว้ไหนอ่ะนี่ชุดนินจาครึ่งไงนะอ่าคิดเอาเองอ่ะ
เจอ